xt200 Digital Gimbal เอช ดี อาร์ Movie Full เอช ดี High Speed Movie ค่ะ นี่คือสิ่งที่ทาง Fujifilm เขาการันตีกล้องตัวนี้ค่ะ มาพร้อมความละเอียด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซล เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ Landscape Portrait และ Travel ค่ะ ถ้าคุณเป็นสาย vlog ที่มองหากล้องวิดีโอสักตัว ตัวนี้บอกได้เลยว่าน้ำหนักเบามากค่ะ ให้คุณสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์มืออาชีพโดยง่าย แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับงานเปิดตัวกล้องตัวนี้ วันนี้เขาจะเปิดราคาแล้ว ใครที่สนใจแล้วเป็นแฟนคลับของปูนฟูจิบอกได้เลยว่าเขามาพร้อมสาม Smart V ด้วยกันค่ะ V แรกบอกเลยว่าที่สุดของความเป็นวิดีโอ ที่สองเขาบอกว่า Viewfinder ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว V ตัวสุดท้ายคือ V Victory ที่ V Walker และสำหรับเหมาะสำหรับการถ่ายวิดีโอไว้ในกล้องกล้องเดียวกับการพัฒนาช่องเสียบไมค์บอกได้เลยว่า Walker สายพันธุ์ใหม่ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับการถ่ายภาพ slow motion สมกับที่เป็น Smart Video หรือเปล่า สามารถปรับคมชัด Depth of Field ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสอีกด้วยค่ะ หน้าจอกว้างถึง สามจุดห้า นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กับการเปิดตัวกล้อง
ครับ
xt200 ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะกล้องตัวนี้พี่เบส
เอ่อกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Smart Mirrorless V นะครับคือ Smart Mirrorless ตัวที่สองที่เป็น Smart Mirrorless ก็เพราะว่าเราสามารถสั่งการทั้งหมดเนี่ยไม่เหมือนกับการตัวจอเนี่ยของ Smart Mirrorless V เนี่ยออกแบบมาเพื่อสำหรับชาว Vlogger โดยเฉพาะนะครับ
สามารถ flip จอกลับมาถ่ายเราได้
เราสามารถ flip ได้ตลอดนะครับ flip ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาในทุกมุมที่ทำนะครับเมื่อเราสามารถดูตัวเองหรือถ่ายทำได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยจอเราเป็นจอแบบ
โอ้ดีเลย
สิบหกต่อเก้า สามจุดห้า นิ้วนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นจอที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนี้สำหรับกล้องดิจิตอลทั่วไปแล้วนะครับ
มีช่องเสียบไมโครโฟนอย่างนี้ก็สะดวกมากสำหรับพวกที่จะเป็น Vlog
ใช่ครับแล้วก็ก่อนที่เราจะ set up เนี่ยเราสามารถปรับหน้าเราเนี่ยให้เนียนสวยก่อนได้นะครับทุกอย่างเนี่ยทำให้หน้าเนียนสวยขึ้นแต่ยังไม่ fake
หน้าเนียนเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ
Face Detection ที่จับดวงตาได้อย่างแม่นยำ
เราสามารถมั่นใจได้ว่าเมื่อเราบันทึกภาพวิดีโอนะครับด้วยระบบ Digital Gimbal ภาพก็ยังโดนจับใบหน้าและดวงตาคมชัดตลอดเวลา
ภายในตัวกล่องที่เราซื้อขายกันเนี่ยมีการแถมอะแดปเตอร์ด้วย
ใช่ครับอันนั้นเนี่ยสามารถที่จะต่ออะแดปเตอร์หลังจากถ่ายเสร็จเนี่ยไฟล์มันจะใหญ่ถ้าเราส่งเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะช้าเราสามารถต่อจากพอร์ต ยู เอส บี ซี เนี่ยนะครับเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือแล้วส่งภาพได้อย่างรวดเร็วกล้องดิจิตอลระดับที่ราคาเนี่ยอยู่ประมาณระดับ สามสิบ เค สมมตินี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
จะไม่สามารถถ่าย slow motion ได้แต่อันนี้เนี่ยสามารถถ่ายถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พี slow motion นั่นหมายความว่าเวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก
อื ม
slow motion สำหรับชาว vlogger ในบางช็อตเช่น สาวๆที่เดินช้าๆผมสลวยหรือว่าถ่ายน้ำตกหรือถ่ายอะไรใบไม้ที่ปลิวเนี่ยให้ slow motion ได้ใช้กล้องตัวนี้ครับกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถมี free motion เช่นเดียวกับกล้องดิจิตอลตัวอื่นๆยกเว้นตัวเดียวก็คืออ่า
โอ้
color negative ซึ่งอันนั้นเนี่ย color negative เนี่ยจะอยู่ใน
อ๋อ
เอ็กซ์ โอ ที นะครับซึ่งเป็นระดับตัวท็อปของเรานะครับแต่ตัวอื่นไม่จะเป็น
อ๋อ
Provia Velvia ขาวดำ standard มีให้เลือกหมดเลยครับ
โอ้
และการเลือกเนี่ยสามารถเลือกผ่านจากจอ touch screen ได้เหมือนกันกล้องตัวนี้เนี่ยเรามีให้ท่านเลือกเนี่ยสามเซต
สามเพชร
อ่าเซตแรกเนี่ยคือเซตแบบ standard kit นะครับเราเป็น
ค่ะ
kit ปกตินะครับ
ค่ะ
คนที่ชอบถ่ายภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอเขาเรียกว่าแบบทั่วไปชุดนี้ราคาเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี silver และ gold แต่สำหรับ BIG Camera เนี่ยมันมีสีพิเศษ
นั่นไง
อ่าเราเรียกว่าสี Dark Silver
Dark Silver
ซึ่งเป็นสีพิเศษเฉพาะ BIG Camera เท่านั้นนะครับเป็นการผลิตสีแบบพิเศษที่เป็นตัวท็อปนะครับราคาก็จะเป็น
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โหแค่นี้ก็ Exclusive Exclusive สไตล์
นี่ชุดแรก
Big Camera ค่ะ
ชุดที่สองเนี่ยนะครับเป็นชุดที่เรามี bundle เลนส์ตัวหนึ่งคือเลนส์ เอ็กซ์ ซี สามสิบห้า เอฟ สอง
เลนส์ตัวนี้ไปทำอะไรคะ
เลนส์ตัวนี้สำหรับถ่ายพวก bokeh เราเรียกว่า King of Bokeh
โอ้ King of Bokeh เลน King of Bokeh
ครับแต่ราคา
ราคาเป็นไงคะ
จับต้องได้
จับต้องได้
ราคาตัวนั้นเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เลนเหรอคะ
เลนส์ตัวเดียว
โอ้โห
ครับแต่เรามีทั้งเซ็ตคือทั้งกล้องชุด kit บวกกับเลนส์เนี่ยราคาเพียง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ
สำหรับ้สี silver และ gold ส่วน Big ก็เหมือนเดิมครับมี Dark Silver เป็น Exclusive ก็จะเป็น สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีชุดนี้นะครับเที่ยวทั่วไทยบางคนเนี่ยเขาชอบเป็น vlogger คือเขาไม่ชอบถ่ายตัวเองชอบถ่ายคนอื่นชอบไปรีวิวนู่นรีวิวนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องใช้เลนส์วายหน่อยนึง
ค่ะ
เลนส์วายว่าอะไรครับเพราะมันสามารถที่จะจับเขาเรียกว่าภาพได้กว้างขึ้นเพราะว่ามันถ่ายทั่วไปถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องการ f-stop ที่มันกว้างๆเพราะว่าเราต้องการ depth of field ที่มันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาเลนส์อย่างเดียวเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่า
ครับพอรวมกับ body ปุ๊บเนี่ยนะครับราคาเพียง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
สี silver กับสี gold ส่วน BIG Camera แน่นอน Dark Silver ก็เป็น
Exclusive
สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Dark Silver เนี่ยมันจะดูให้เขาเรียกว่ามีคลาสสวยงามยิ่งขึ้น
Exclusive Exclusive Style Big Camera ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าคนท่านใดสนใจ Dark Silver ก็ไปที่ BIG Camera ทั้งสามชุดครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้ค่ะบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะสำหรับการเปิดตัวเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะกล้องฟูจิรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Fuji X T สองร้อย ติดตามได้ที่ Big Camera ทุกสาขาทั่วประเทศ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อชาว content creator จริง ๆ เลยเพราะว่าตัวฟีเจอร์ที่มากับกล้องตัวนี้เนี่ยบอกว่าไม่ไม่ธรรมดา จะเห็นได้ว่าเราให้นิยามกล้องตัวนี้ว่าเป็น
ใช่
Smart Mirrorless V พี่หญิงรู้ไหมคะว่า V มาจากอะไร
V มาจากสาม
อ่า
V แน่นอนแอบกระซิบมาอ่า
อ่าสาม V สาม V แน่นอนค่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะเราเป็นการพูดคุยกันมากกว่าว่าเฮ้ย รวมกันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น viewfinder หรือวิดีโอเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเราต้องได้ victory อย่างแน่นอนนะคะ
ก็คือกล้องที่รวบรวมทุกชัยชนะนะคะ มาอยู่ในกล้องตัวนี้
ใช่ค่ะ คนที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวแล้วกันนะคะเรื่องราวหรือว่าความสนุกสนานการใช้งานจากกล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหล่าบรรดา
ค่ะ
content creator ตัวจริงทั้งหลายแหละ
อ๋อ
ใช่ ซึ่งวันนี้จะมาร่วมงานกับเราเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ งั้นอยากให้คุณปัดฝากอะไรกับกลุ่มเป้าหมายดีกว่า
อ่า
เออ
ก็ถ้าจะฝากอะไรนะคะ ถ้าเรามองหากล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยเพื่อเริ่มต้นการทำงานของเรานะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากที่สุด ทั้งในแง่ของขนาดที่มีความเล็กกระทัดรัด ฟีเจอร์การใช้งานที่ง่ายนะคะ แต่ว่าครบถ้วน และสุดท้ายก็คือราคาที่ตอบโจทย์แล้วก็ย่อมเยามากๆ
สุภเลิกโกะจากกล้องกล้วยๆครับ วันนี้มาลองกล้อง Fujifilm ตัว xt200 นะครับ มันเป็นกล้องที่เน้นในเรื่องของการใช้งานแบบง่ายๆ โดยเฉพาะในงานของวิดีโอครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเซตตั้งแบบถ่ายวิดีโอจริงจัง เราสามารถปรับทุกอย่างได้เลยนะครับ กับถ่ายวิดีโออย่างง่ายๆ โดยใช้ระบบ auto ของกล้องซึ่งทำงานได้ดีมากด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็เวลาเราถ่ายแบบ มันจะจับหน้าของคนพูดอย่างเงี้ยอัตโนมัติอย่างเงี้ยฮะทำให้เราถ่ายวิดีโอได้แบบ ไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องพะวงมาก ก็จะมีเรื่องของตัว gimbal นะครับซึ่งมีทั้งระบบ ไอ เอส Digital ไอ เอส ที่เราถ่ายสามารถถ่าย สี่ เค ได้ โดยที่มันจะลดการสั่นไหวได้เยอะเหมือนกันกับที่เป็น Digital Gimbal นะครับซึ่งลดการสั่นไหวได้เยอะมาก คือวิ่งตามได้เลยเนี่ยฮะแล้วก็เปรียบเทียบกล้องระหว่างใช้กับไม่ใช้เนี่ยเห็นภาพชัดเลยนะครับที่ผมชอบมากก็คือโหมดที่เป็น เอช ดี อาร์ เพราะว่าเราสามารถที่จะแบบถ่ายในที่มืดมันก็จะปรับแสงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วเราสามารถแบบเคลื่อนไปในที่สว่าง พอที่สว่างก็จะปรับแสงอัตโนมัติ เราก็สามารถดึงรายละเอียด Shadow Highlight เนี่ยได้สวยเพราะว่าคนถ่ายวิดีโอเนี่ยมันถ่ายงานวิดีโอมันจะไปดึง Highlight Shadow แบบภาพนิ่งได้ยากมากนะครับ มาดึงได้นิดเดียวเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะแทบจบจบจบที่กล้องเลยนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน เอช ดี อาร์ มีประโยชน์มาก